โอ้โหเรียกได้ว่าแฟนคลับหนาแน่นมากๆเลยนะป้ายไฟไม่รู้ใครเป็นใครนะฮะ
เยอะมากค่ะ
เยอะมากๆเลยนะกลับมาอยู่พวกเรากันต่อนะครับกับสิบนักล่าฝันนั่นเองเนี่ย
ใช่ช่วงนี้เราจะมามาเมาส์กันนะคุยสบายๆนะคะก็พูดถึงเนาะโอ้โหขนาดนั้นนะพี่
ครับ
<laughs> ก็คือว่าพอออกมาแล้วเนี่ยรู้สึกเหมือนได้ประสบการณ์อะไรบ้างคะแล้วก็เห็นแฟนคลับอย่างที่บอกเยอะมากเลยรู้สึกยังไงบ้างพอแบบก่อนเข้ากับหลังเข้าแฟนคลับเราแบบขนาดนี้ แย่งกันตอบมาก
เอายังไม่ตอบมั่งฮะ
พี่ทีเลย
อ่ะพี่ทีครับโดน request มา
ไม่ตอบแล้วครับ จริงเหรอครับ ถามอะไรนะครับ
พี่ทีค่ะ
ตอนนี้ป่วยครับ
ไปนั่งสมาธิห้องนู้น
เปล่าเขาไม่คิดว่าจะได้เป็นคนตอบคำถาม
ครับผม
ได้ประสบการณ์อะไรบ้างนะแล้วรู้สึกยังไงนะกับผลตอบรับดีขนาดนี้มีแฟนคลับเยอะแยะขนาดนี้ครับ
ก็ตอนอยู่ในบ้านก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมีคนชอบแหละเอาว่ากันตรงๆเลย
มีครับแถวนี้ก็มี
ครับผม
แถวนี้
ส่วนมากเวลาไปไหนเนี่ยออกมาจะได้ยินว่าคุณแม่เชียร์นะอะไรเงี้ยฮะ คุณแม่คุณยายชอบนะอะไรเงี้ยฮะจะเป็นขวัญใจเอ่อ
คุณแม่
จริงครับจริงครับผู้สูงอายุจริงครับจริงจริงจริง
ไปเยี่ยมค่ะผู้สูงอายุเดี๋ยวเขาโกรธนะ
ครับผม
อายุปานกลางแล้วกัน
ก็คือแบบ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
ที่เอ่อเขาอาจจะมองทีว่าเหมือนกับโตแล้วอย่างเงี้ยแต่ว่าชอบทำตัวเป็นเด็กอะไรเงี้ยคือมันเป็นนิสัยจริงๆของเรา
ครับ
คือเราแบบไม่มีฟอร์มแหละ คือแรกๆเกรงแต่หลังๆ คือปล่อยตัวตามสบายเหมือนอยู่บ้านเลยครับ ก็คือผู้ใหญ่เห็นก็อาจจะเอ็นดูว่า
อย่างเช่นมีอย่างเช่นไหมเหมือนอยู่บ้านเนี่ย
ก็คือนอนนอนนอนอะไรเงี้ยแบบมาประมาณว่าเข้าห้องน้ำนานอยู่บ้าน เวลาอยู่ใน เอฟ ก็เข้าห้องน้ำนาน เวลาส่องกระจก อยู่ที่บ้านส่องกระจกอยู่ เอฟ ก็ส่องกระจกนาน <laughs> อะไรเงี้ยฮะก็คือแบบ
เป็นตัวของตัวเอง
ไม่เก๊กไม่อะไรเงี้ยครับ
ไม่คิดว่ามีคนจับจ้องดูอยู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ก็คือตอนแรกมันก็พยายามจะรักษาแต่ว่ามันไม่อยู่ครับ รู้สึกว่ามันไม่สบายใจครับ ก็เลยปล่อยไปเลยครับผม
ครับผม
แต่ก็ต้องเป็นอย่างนั้นเนาะสามเดือน
ขออนุญาตตอบมากได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้
ขออนุญาต ทางเราไม่อนุญาต
เรามีหนังสือการขอพูดให้นะ
ก็คือคือก็คือประทับใจมากครับคือว่าเหมือนกับว่าเขาเหมือนเป็นครอบครัวด้วยเลยครับเพราะว่าเขาก็สนิทกับที่บ้านแม็กด้วยใช่ไหมครับกับหมายถึงแฟนคลับอะ
ครับ
แล้วก็เขาก็เป็นห่วงเราเหมือนเวลาทุกวันนี้ที่เราออกมาทำงานเนี่ย ก็คือเขามารอเราตั้งแต่ตอนเช้าก่อนที่เราจะมา แล้วก็กลับหลังจากที่เราเสร็จแล้วอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เอาอาหารมาให้พวกเรากิน นะครับแล้วก็แล้วก็มีมีของมีเสื้อผ้ามีอะไรอย่างงี้อีกอะไรเงี้ยครับก็คือแล้วก็เป็นห่วงเลยบอกว่าพักผ่อนเยอะๆนะนอนเยอะๆกินเยอะๆหน่อยผอมไปแล้วอะไรเงี้ยครับทำอย่างนี้ตลอดเลยครับ ก็คือขอบคุณส่วนนี้มากๆ
ครับผม มีใครอยากขออนุญาตตอบไหมครับ
มีค่ะพี่
จัดไปออฟจัดไป
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณเอ่อเราคนที่แฟนคลับที่แบบมาไม่ได้ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งเราก็อยากเจอ
ครับ เขาเสียงลอยอีกแล้วออฟมาออฟมาแนวเศร้าอีกแล้วดราม่าอีกแล้ว
ใช่แล้ว
ก็ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับคนที่มาไม่ได้จริงๆเราก็อยากเจอ อยากเจอแฟนคลับของเราเหมือนกันนะครับ
มีท่านี้ด้วย
มีมีฮะใครอยากขอบคุณแฟนคลับให้ทุกคนเลยแล้วกันนะครับผม
ได้อยู่แล้ว
ได้ครับได้ครับได้
ขอพี่แบงค์ให้เลยค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะพี่แฟนคลับที่แบบว่าเออมาก่อนเราแล้วก็กลับหลังกลับพร้อมเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ ก็แบบพี่เขาแบบน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบเหมือนที่พี่มาบอกค่ะให้อาหารให้น้ำค่ะ
แต่ตอนนี้มีแบบให้เงินให้คุณพ่อโหวตด้วยใช่ไหมคะ ได้ดูใน
ได้ดู
รายการใช่ไหม
ใช่ดู
เหมือนแฟนคลับอะชอบ
ไปรายการอะไรนะ
ราตรีสโมสร
นี่นั่งดูตดจบรายการเลยนะ
ตด นั่งดูไปตดไปใช่ไหมครับ
ทำไม
ทำไมพี่ไม่เข้าห้องน้ำก่อน
ใจเย็นๆนะ
นั่งดูจนจบเลยครับ แต่ถามว่ารู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่อง
ถึงยังไงนะคะพี่
ที่ที่ว่ามีแฟนคลับเอาเงินมาให้คุณพ่อบอกว่าเนี่ยเอาไปโหวตกุญแจซอนเลยเต็มที่
อ๋อเขาอาจจะแบบอยากให้หนูได้ได้มีโอกาสได้เรียนในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่นี่นี่
เขารักแฟนคลับรักมาก
ตลกตลก ตลกใช่ใช่นั่งลุ้นมาเอ๊ะตอนไหนจะพูดรู้เรื่องสักที
ที่ว่าก่อนจะได้มาเป็น เอ เอฟ ต้องไปประกวด
ที่ร้านเจ้าแม่กวนอิม
<laughs>
ตลกดีนะดูก็ดูสนิทกับคุณพ่อมากๆด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะสนิททั้งครอบครัวค่ะเพราะไปไหนไปด้วยกันหมดเลย
ครับผมเออก็ไม่น่าถามหรอกเนาะดูสนิทกับคุณพ่อ
เขาก็ออกมากับคุณพ่อขนาดนั้น
นะครับมีใครอยากขอบคุณแฟนคลับอีกไหมครับ แล้วก็ได้ประสบการณ์อะไรมาบ้างช่วยบอกมาหน่อยเอาเป็นนี้แล้วกัน
นุกนิกเลย
ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้พวกเราอยู่เสมอ ไม่ว่าตั้งแต่ก่อนเข้าบ้านแล้วเนี่ย ที่พวกคุณบอกว่าเออที่มาเชียร์เราวันวันที่อะไรเรียกว่าอะไรนะเปิดออดิชั่นที่แบบมีเสียงกรี๊ดมีอะไรมากมายที่คุณมอบให้แล้วคือจนมาถึงวันนี้ คุณก็ยังมอบความรักนั้นให้เราอยู่ แล้วก็รักเราอยู่นี้ก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ ทั้ง สิบสอง คนเลยเอหก
นี่ซึ้งมากเลยโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาอ่าน เอส เอ็ม เอส ของแฟนคลับเลยดีกว่าแล้วให้ตอบคำถามของแฟนคลับเลยนะคะ
ตอนไหน
ตอนไหนบนเวทีที่ตื่นเต้นสุดๆคะ
มีใครแบบขอขอแบบคนที่แบบรู้สึกว่าตัวเองตื่นเต้นที่สุดแล้วกัน
โอ้โห ผมขอเลยครับ
โอเคได้เลย
ไม่ไม่ให้ครับ
ไม่ให้ก็จะตอบครับ
ขอ
ขอดื้อครับก็รู้สึกว่าผมเป็นคนหนึ่งที่สติแตกตลอด ตอนที่ตื่นเต้นสุดก็คือตอน intro ครับ
อืม
ตอนที่แบบหลังจากว่าสัมภาษณ์เสร็จอะไรเงี้ยกำลังจะขึ้นกำลังจะร้องเราก้าวเข้าไปอยู่ตรงกลางเวทีอะไรเงี้ยกำลังจะร้องแล้วแบบ
ตื่นเต้นแล้ว
มันกำลังจะเริ่มแล้วนะ
ครับ
เราต้องจากนี้ไปคือสามสี่ทีเนี่ยเราต้องทำทุกอย่างให้ดีครับซึ่งมันก็มักจะเป๋ว
ไม่แต่วิหลังๆก็โดนชมเยอะก็ดีขึ้นเยอะนะครับ
ดีขึ้นครับดีขึ้นครับ
ครับผม
ขอบคุณที่ให้โอกาสจนถึงบัดนั้นครับ
ขอผมด้วยได้ไหมครับ
ได้
ได้
จัดไปครับ
ผมตื่นเต้นตอนที่ battle ซานีมากครับ
ทำไม
เพราะว่าเหมือนกับว่าทีแรกที่ผมวางแผนเนี่ยคือในเพลงนั้นนะเป็นเพลง Living La Vida Loca ใช่ไหมครับ ซึ่งมันจะต้องแบบมีการ battle กันแบบว่าแย่งซีนกันอะไรเงี้ยแล้วคือผมวางแผนว่าผมจะจับล็อกตัวเขาให้ได้อย่างเงี้ยเพื่อเพื่อเต้นอย่างเงี้ยแต่คือเขาแบบเขาวิ่งหนีตลอดเลยเขาเขาวิ่งไปหนีตลอดผมก็แบบ
คือไม่ได้เตรียมกันเตรียมกันหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่เตรียมครับ ก็คือจับตัวยากมากครับ
ตอนนี้เขาก็กลัวนะเฮ้ยมันจะมาทำอะไรอ่ะ
เขา
วิ่งหนีดิครับ
เขาไหวตัวทันครับก็เออ
อ๋อ
ผมก็เลยลำบากใจหน่อย